การแพร่ระบาดครั้งนี้เร็วมากกว่าโรคใดๆในประวัติศาสตร์
ขอให้สลายการชุมนุมเดี๋ยวนี้
คนพากันก่อจลาจลไปทั่วทั้งเมืองเผาตึกอาคารบ้านเรือน
เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มกำลังควบคุมการก่อความไม่สงบในคืนนี้
ไฟไหม้ลามไปทั่วมีคนถูกทำร้ายร่างกายและยังมีพวกโจร มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วทั้งเมือง
ศูนย์ควบคุมโรคได้กักกันพื้นที่ภาคกลางตอนล่างของอเมริกา
ทางการยังไม่สามารถแถลง
ความมุ่งมั่น ความซื่อสัตย์ หลักคุณธรรม ทั้งหมดนี้คือพันธกิจหลักที่เป็นรากฐานสำคัญของ Umbrella มันคือรากฐานที่จะนำไปสู่การสร้างอนาคตที่สดใสของพวกเราทุกคน
Resident Evil 3
ให้ตายสิ มันแย่ลงทุกคืน อีกแค่3 วันจะได้จูบลาเมืองนี้สักที ใครโทรมาน่ะ ฮัลโหล
จิลเธอโอเคนะ
แบรดนั่นนายเหรอ
ฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่น
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้
ก็ได้ให้ฉันหยิบปืน นั่นมันตัวบ้าอะไรนะ ต้องรีบไปจากที่นี่ เรื่องบ้าอะไรเนี่ย ไม่มีทาง โอเค ให้ตายสิ
จิว ทางนี้
แบรด
เธอโอเคไหม
นั่นมันตัวอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ยากหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่สตาร์ที่เหลือ2 คนในเมืองแค่เธอกับฉัน ฉันไม่อยู่นี่หรอกนะ ดูรอบๆสิ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลง
ทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ฉันก็ไม่รู้ แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้ เหมือนที่อาร์คเล่แต่แย่กว่า ผมไม่เหลือแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี่ ให้ตายสิ
เราต้องฝันไปแน่ๆ ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้ แบรด พวกมันมาแล้ว
ไอ้นี่
มีพวกมันเต็มไปหมด
ประตูหลังไปเร็ว บ้าเอ้ย เชี่ยดิ
อย่าได้คิดเชียวนะ เราจะต้องหนีไปด้วยกัน
ให้ตายเถอะจิวเราก็รู้ว่ามันจะจบยังไง
ไม่ ฉันไม่ยอม
เรายังเป็นทีมใช่ไหม
แน่นอนสิ
งั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่าพลาดเหมือนกับฉันไป
ฉันเสียใจแบรด โทษที
คุณข้างล่างนั่นน่ะรีบไปที่ดาดฟ้าตึกจอดรถเร็ว
ตึกจอดรถสินะ เข้าใจแล้ว คุณคะ คุณไม่เป็นไรนะ
ถอยไป อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
นี่ไม่เอานะ มีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรล่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอก
ตึกจอดรถอยู่ไม่ไกล ฉันพาคุณไปที่นั่นได้
ที่ปลอดภัยที่เดียวคือในนี้
นี่คุณชื่ออะไรอ่ะ ฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้นะ
ฉันชื่อดาริโอ รอสโซ โอ้ฉันรู้นะเธออยากจะแย่งที่หลบภัยของฉันละสิ ไปหาเองไปนางหนู
หนังหนูเหรอ ให้ตายสิ ให้ตายสิ นี่ข้างล่างนี่
เฮ้ยขึ้นมาเร็ว
โทษ ทีนะ โอ้ยตายติดสักทีสิบ้าเอ้ย ถึงตาฉันบ้างละไอ้เวน
เฮ้ย ไอ้หน้านอน เฮ้ยใจเย็นไว้ผมมาช่วยแล้ว
นายเป็นใครมาทำอะไร
ผมชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณ มาเถอะรีบพาคุณไปที่ปลอดภัย ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้ว
หวังว่างั้น
พวกเราช่วยกันพาผู้รอดชีวิตมาที่นี่
ที่นี่มันที่ไหนล่ะ
คนของผมช่วยกันเปลี่ยนรถไฟใต้ดินไปที่หลบภัย มันปลอดภัย
ฉันไม่เป็นไร
พื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้ว เอาล่ะไปกัน โถไม่เอานะ ไอ้บ้าที่ไหนมันปิดประตูนี่ได้เนี่ย โทษทีนะเราคงต้องอ้อมไป
นี่นายรู้เกี่ยวกับไอ้ตัวบ้านั่นไหม
ไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้มันมีเป้าหมายแล้วมันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะทำสำเร็จ คุณชอบมันเหรอ
ไม่ละยกให้นายแล้วกัน
ฟังนะคุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้ว ผมคือหน่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบาดของอัมเบร่าเรียกสั้นๆ UBCS
นี่เอาจริงดิแม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยพวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ว้าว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  คุณพูดอะไรเราแค่มาช่วยคนที่นี่ มีปัญหาอะไรกับอัมเบร่า
มีปัญหาอะไรกับอัมเบรล่าโอ้พระเจ้า บริษัทของนายคือตัวการที่ทำให้ทุกคนติดเชื้อไงล่ะ
งั้น ผมไม่รู้เรื่องพวกนั้นหรอก คุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัย จะมาด้วยกันไหม มาเถอะมันอยู่ทางนี้ เฮ้ยหัวหน้า สาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้
คาร์ลอส นายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอ เธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูน ชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์
ฉันชื่อจิว
ยินดีที่ได้พบคุณนะจิล ผมคือหัวหน้าหน่วย UBCS มิคาเอล หน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือพลเรือน
โอ้ แล้ว ทางคุณเป็นยังไงบ้างล่ะ
เมืองนี้ถูกตัดทางปล่อยวัดแล้วเป็นเขตกักกัน ชาวเมืองหลายแสนคนพากันล้มตาย หรือจะเรียกให้ถูกก็คือพวกเขาตายไม่สนิท ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้ว แค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้ว
งั้นคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะ
ก็จริงแต่พวกเราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วถ้าทำให้รถไฟใช้การได้ เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้ แต่เราอยากให้ช่วย คนของผมน่ะทำคนเดียวไม่ไหว
ก็ได้ ฉันเอาด้วย แต่ฉันทำเพื่อพวกเขา ไม่ใช่พวกคุณ
โอ้เฮ้ เยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกัน
ขอบคุณนะจิว
เอาละคุณยอดตำรวจ เอานี่ไป จะได้ใช้ติดต่อกันได้
ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไร
เอาละก่อนอื่นเลย เราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อมขึ้นไปชั้นบนคุณจะเจอของที่จำเป็นต้องใช้
เข้าใจแล้ว
ให้ตายสิหัวหน้า พวกมันเล่นคุณสนักเลย
ก็ฉันไม่คิดว่ามันพลาดนี่นะ
จิล นี่ผมนะ คุณถึงข้างบนหรือยัง
ฉันกำลังไป แล้วแผนเป็นยังไง
ตาแก่นั่นให้ผมไปเคลียร์รางรถไฟ คุณไปจัดการเรื่องเดินรถให้กลับมาออนไลน์ได้ไหม
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง
เริ่มจากทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ ผมจะบอกทางให้ตอนคุณไปถึงถนนใหญ่แล้ว
รับทราบ รีบมาจัดการกัน